ยินดีต้อนรับเข้าสู่กระแสข่าวดังครับ ห้องเช่าอิงฟ้า สมัยยากจน เปิดห้องเช่าอิงฟ้า เคยอยู่ตอนลำบาก ก่อนจะมาเป็นนางงาม อิงฟ้าวราหะ เรียกว่าเป็นสาวที่มีความสามารถรอบตัว ทั้งความสวยความคิด ทัศนคติ รวมไปถึงลูกคอการร้องเพลง ที่ไพเราะไม่ธรรมดา เพราะเธอแสดงให้เห็นแล้วว่า ทั้งความสวยความคิด และความสามารถของเธอ สามารถพาเธอไปสู่ความสำเร็จ และสามารถคว้าตำแหน่งมิสแกรนด์ไทยแลนด์ สองพันยี่สิบสอง ได้ในที่สุด ล่าสุดอิงฟ้าวราหะ มิสแกรนด์ไทยแลนด์ สองพันยี่สิบสอง หรือหลายคนเรียกว่า อิงฟ้ามหาชน ได้กลับมาเยี่ยมบ้านหลังใหม่ ที่สร้างให้คุณแม่ในจังหวัดสุพรรณบุรี ก่อนจะแวะมาชมบ้านเช่าเดือนละ สี่ร้อย บาท ที่อยู่สมัยยังเป็นเด็ก กับครอบครัวด้วยความลำบาก ขอบคุณข้อมูลข่าวจากสยามท็อปปิก ดอท คอม ขอบคุณเพื่อนๆทุกคนที่เข้ามารับฟัง กดไลค์ กดแชร์ เพื่อเป็นกำลังใจกับช่องกระแสข่าวดังด้วยนะครับ ขอบคุณครับ